โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ FS19 นะครับผม ก็วันนี้มาอยู่กับเสียเกมนะครับผมก็พามาขับรถพ่วงนะฮะพอดีได้งานใหม่นะครับผมก็เป็นงาน ถมดินนะครับผมนี่เลย ก็จะเป็นหน้างานในเมืองนะครับผมนี่เลยก็หน้างานเราจะอยู่ตรงนี้ นะครับนี่เราต้องถอยรถพ่วงมาเทข้างในนี้นะครับผมนี่เลย มันจะเป็นหลังตึกสีเหลืองๆนี้นะทุกคนนะเป็นตึกอะไรก็ไม่รู้นี่ ร้านอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> นะครับผมก็มันร้านมันปิดนะทุกคน โอเคประมาณนี้ปิดปรับปรุงนะครับนี่ดูโอ้โห สภาพร้านดูไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารถไถดันนะฮะเวลาเทดินนะครับผมนี่เลย วันนี้เสียเกมมากับวิกเตอร์ของเสียติว <laughs> เราก็มากับร็อกกี้คันใหม่นะทุกคนนะนี่เลยนะนี่ครับผม หล่อๆนะเป็นล็อกกี้บิ้วใหม่ทั้งคันเลยนะฮะ ก็ใครที่ชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมนี่เลย วัยรุ่นรถเก่านะนี่ครับ บิวตามอารมณ์นะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ไปครับพี่
นี่พร้อม
ตามเลยครับ
วันนี้บูมยาวรับจบ <laughs> นะฮะ
ไปทางไหนพี่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
พี่พาเลี้ยวออกไปเราเลี้ยวก่อนนะครับ
ตรงไป ผมนึกว่าจะได้เลี้ยวขวา
เอารถใหญ่มาวิ่งในเมืองนะ
ผมก็ตกใจหมด เอ้าบ้างไอ้ ผ้าคลุมดำตัวแม่ที่แม่ไม่เอาออกเลย
ออกแล้วมันค้างหรือว่ายังไง
ใช่พี่
อ๋อเดี๋
น่าจะเอาออกตอนผมเข้าเซิร์ฟอ่ะเดี๋ยวค่อยไปหน้างานค่อยเอากดใหม่
ยวค่อยไปกดที่หน้างาน ชื่อโอ้ยโดนชนนั่นว่าแล้ว
เออ ไม่พี่ทำอะไรพี่ผมไม่เห็นไปสิ
อะไรเนี่ยลูกระนาดไงเนี่ยโอ้โห
ไฟเบรกพี่ไม่สว่างอ่ะโอ้โหจบแล้ว
ไม่สว่างอะไรเนี่ยโอ้ไฟพี่แบบทำมาตั้งแพงแล้วนี่
เออ นะครับ
โอ้เจิมรถใหม่แล้วเสียเกมนะครับผมสงสัยด่างหอม
เออ
นะฮะ
เออ
<laughs>
รถผมนี่ยังงัดลอยอย่างเดียวเลย ไปครับ วันนี้10 ล้อแม่ลูกนะบอกเลยว่าขุดกันเพลินนะครับผมอีพีนี้
โอ้ลูกระนาดเบานะลูกพี่นะ กระแทกหน่อยครับ เมื่อกี้เสียเกมกระแทกไปแล้วนะ ครับผม
โอ้พี่ไม่มีอะไรหรอกพี่
โอ้บังต้นไม้
ที่ว่าราวกั้นรถไฟนี่มันจะกั้นได้จริงไหมพี่
ไอหน้างานเราอยู่ตรงไหนล่ะตรงนี้ไหม
ใช่พี่เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเนาะ นี่ครับ
ใช่ครับผม
เป็นหน้างาน6 ล้อเมื่อวานนะ
รถไฟ รถไฟมาพอดี
เกมไม่รอให้รถไฟ
รถไฟมาพอดีเลยพี่
ไม่รอให้รถไฟมาก่อน
ไม่ดีกว่าครับผม เดี๋ยวพี่ถอยก่อนเลย
อันนี้เรา ต้องถอยยังไงวะเนี่ยโอ้โหพื้นที่แบบแคบมากเลยอะนะ เราต้องเหยียบหญ้าไปแล้วอะเกม
ใช่พี่ ต้องเหยียบ
โอ้โห
ใช่ผม
เหยียบลุยหญ้านะครับ เดี๋ยวเราตั้งลำก่อนนะ
เดี๋ยวให้พี่ไม้ตั้งลำก่อนเลยนะ
นี่ครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเราถอยไปนะ
ดินจะแขนจะถึงไหมเนี่ยพี่เนี่ย
เดี๋ยวพี่เพิ่มดินให้แล้วกัน
ได้อยู่พี่ได้อยู่นิดหน่อยแต่ก็ไม่น่าจะพอเรา10
ได้อยู่นะ
ล้อมาจอดตรงนั้นเลยพี่
เอ้ยใกล้ใกล้ไปพี่ว่า
เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละพี่เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็ไม่ต้องขยับตัวแม่ไง
ได้
ดินไม่ลงครับกดตัว
ถึงเหรอ
N ทีครับกดตัว N หน่อยครับ
ไม่ มันถึงเหรอ
ถึงพี่เนี่ยแบบเนี้ย ถึงไหม <laughs> พี่เปิดปิดผ้าใบตัวแม่พี่ผมของพี่ให้ผมหน่อย
ได้เลยได้เลย อันนี้หายัง
หาแล้วครับ เพื่อ
โอเคอันนี้พี่ปลดล็อกลูกหรือยังวะ
ฟาดกระดำเลยนะทุก
<laughs> ลืม วันนี้เราไปใส่ขากระจกมาใหม่ด้วยนะนี่ครับ ไปดัดมา นี่ หล่อเท่หลีท่อ ดูบูมยาวเรานะครับผมสู้ชีวิตมากเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราเพิ่มอันนี้ให้หน่อย นะฮะ โอ้เห็นเขาแบบ
แต่ไปไม่ถึงนะ
<laughs> เห็นเขายืดสุดๆแล้ว ครับผม
มันไปไม่ถึงไงพี่
ได้ไหมได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ไหน เออ
โอเค เฮ้ยเหลือๆนี่ โอ้โห
บอกเลยว่าขุดกันเพลินนะผม EP นี้10 ล้อด้วย อ๋อ บรรลุแค่เต็มละ
รถใหม่ครับรถใหม่ นี่ฮะ นี่ถอดกันชนได้ด้วยนะ นี่ครับผมสำหรับแบบ ขึ้นเขาอะไรอย่างงี้นะนั่งงานโหดๆนะครับผม นี่ถอดกันชนวิ่งก็หล่อนะ
พี่ถอยตัวแม่ พี่ถอยตัวแม่มาอีกหน่อยนึงพี่
เห็นไหมแขนไม่ถึงโอ้โห
เกือบถึงไงพี่เออพอแล้วพี่พอแล้ว
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออ
โคตรยาวแขนแบบโคตรยาวอ่ะบูมยาวเรานะ
นี่แหละพี่เขาเรียกว่า
เอาเลยเลยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
มันขยับไวเกินไปพี่
หูแขนแบบโคตรยาว20 เมตรได้ไหมนี่
เขาเรียกว่าใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์นะ
โอ้รถเกมไม่เปื้อนอ่ะ
อ่า แมคโครโอ้ไม่ต้องเปื้อนหรอกพี่ แต่แขนนั้นแมคโครก็เปื้อนอยู่นะพี่ คราบน้ำมันไฮดรอลิกเต็มเลย
อันนั้นมันเป็น texture <laughs> เอ้ยเอ้ยจะเอ้ยจะมีเล็งครับผม แหม
เดี๋ยวดินจะลงมั่วไงพี่โอ้
<laughs> ต้องเล็งต้องเล็งหน่อยต้องเล็งหน่อยนะครับผมเสียเกมเอ้ย ฮ่า
อ่า
เอ้ยเล็ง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 เอ้ยจะนี่ครับ นั่นนะยังไม่เต็มอีกโอ้โหใส่เยอะ
ไม่เต็มไม่โอ้10 ล้อใส่เยอะ
ยังไม่ยุบเลยเนี่ย โอ้
เต็ม
ล็อกกี้มันก็หล่อเท่เหมือนกันนะ
ขับพิกเตอร์ผมหน่อยพี่เต็มแล้ว
เดี๋ยวพี่ ขยับรถก่อน เดี๋ยวพี่เอารถไปจอดก่อนเดี๋ยวนะ ชืบ เลี้ยวเลี้ยว นี่ครับผม
เรารถเรามานะ
เดี๋ยวพี่ขยับให้เดี๋ยวพี่จอดรถแป๊บนึง โอเค มาแล้วมาแล้วใจเย็นๆ
รอครับผม
จริงพี่ว่าเอ้ยโห
อ๋อ
เลี้ยวไม่พ้น
พี่ทำอะไรอ่ะ
เอาใส่ตัวแม่ก่อนไหมนี่อย่างนี้เลย
ใส่ยากพี่
<laughs> เอาเราใส่ยากใช่ไหม ตั้งลายเดียวกับพี่ดีกว่า
ไอ
นี่โอ้โห ชึบ โอ้เร่งใหญ่แล้วแมคโครเร่งใหญ่แล้วโอ้โห เอาละ ประมาณนี้
มาอีกก็ได้นะพี่
เอา เอ๊ะ
เอากดตัวเอ็นให้ผมหน่อย
ทำไมมันกดอ๋อมันตัว Y ใช่ไหมตัว Y ล็อกลูกเนาะ
ใช่พี่ตัวเอ็นนี่ผมเออ มันไม่ลงครับผม
โอเค ปึ๊บพอหรือยัง
พอแล้วพี่ ถอยมาอีกก็ได้นะพี่ถอยมาอีกก็ได้นะ ถอยมาอีกเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็ขับ ตัวแม่ไปแล้วไงเออนั่นแหละเพราะว่าดำมันยาวไปแล้วแหละ10 ล้อ
ไปพร้อมกันไหมนี่หรือว่าให้พี่ไปก่อนพี่ไปก่อนก็ได้นะ
มันไม่เหมือนหกล้อ พี่ไปก่อนก็ได้พี่พี่ไปเทก็รอก่อนเลยก็ได้
เสียเกมเขา
เพิ่งได้6 นาทีเองพี่คลิปอะ
น่าจะคิว โหกว่าจะไปถอยอีกถอยแบบ น่าจะยากอยู่นะ
ไม่ยากโอ้ระดับผมแล้วนี่
เกมรีบตามมาแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปก่อน
โอเคครับผม
ไปแล้วครับผมหัวเด้งนะคันนี้
พี่ไปเทแล้วพี่ไถรอผมเลย คันคอทุกคน
โอ้ยยังหล่อเลยล็อกกี้ เนี่ยเกม ล็อกกี้พี่นี่ หล่อเท่สุดเลยนี่
ผมก็ยังไม่ได้ทำหกล้อผมต่อเลยเนี่ย
โอ้ขึ้นเขาครับขึ้นเขา วางเครื่อง36นะฮะ นี่ จะไปเทจังไหนเนาะ
ใช้ความยาวของแขนให้เป็นประโยชน์นะทุกคนนะ <laughs> ครับ
พี่กำลังวนรถอยู่ตอนนี้โอ้โหแล้ววงเวียนคือแบบจะ พ้นไหมนี่ล้อรถเรา ปีนโอ้โห ไม่พ้นว่ะเกม
มันทางมันเล็กพี่วงเวียนนั่นอ่ะ
โอ้โห วงเวียนแบบแคบมากเลยอ่ะ
คอยขุดครับผม
เอ้ยพี่มาถึงแล้วนะ เฮ้ยคน
ตัวแม่ผมใกล้เต็มละ พี่รีบเทก่อนเลยพี่ พี่เทแล้วไถรอเลยครับผม
ดูคนมันจะเดินข้ามถนน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวแล้วก็ถอยตรงเทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูนะฮะ งานถือว่าแคบนะเอาจริงถือว่าแคบ อันนี้มันล็อกลูกถอยได้อยู่ เพื่อความสะดวกสบาย
เต็มแล้ว
แล้วถอยยาวครับ ได้ถอยง่ายอยู่นะเอาจริง
ไปครับ <coughs> ผมบอกแล้วมันถอยง่าย
อันนี้เราต้องปีนฟุตบาทนะครับผมห้ามดราม่านะ
ดราม่าแบบคนนั้นไม่เอานะผม
โอ้ย ปีนฟุตบาทครับมันอันนี้หน้างานมันจะเป็นครับผม
ใช่ผม
อันนี้เราต้องปีนนะ
เออ ติดเรียบร้อยติด
นี่ครับ
รูดกับเสาไฟฟ้าไปแล้วผมอะ
อุ้ยตัวลูกเอียงอ่ะจะล้มไหมเนี่ยตัวลูกดำไปนี่ อุ้ย
หนักเอาเรื่องนะทุกคนนะ รถเรานี่
จะเทยังไงวะเนี่ย พี่เทเลยแล้วกัน ปึ๊บอุ้ย
ผมมาจะถึงแล้ว
ขึ้นฟุตบาทไม่ไหว
<coughs> ผมมาจะถึงแล้วพี่
โอ้โห ไม่มีแรงส่งขึ้นฟุตบาท อู้โคตรเอาอ่ะ เทอยู่เทอยู่ เฮ้ยมาไวเว้ย เดี๋ยวรอพี่แป๊บรอพี่แป๊บ
สเต็ปไฟพี่สเต็ปไฟ
สเต็ปไฟอะไรสเต็ปไฟแลบเหรอ
จบ ครับใช่พี่อะ
เอ้ย
ตึ๊ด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 
เดี๋ยวพี่ถอยยาวอ่ะ ถอยยาวถอยยาวครับ อืม
อ่าจบไปแล้วหนึ่งชุดนะผม ดูล็อกกี้พี่ไม้ดีกว่านี่ ไม่ เออเทเลยครับผม
ทำเลยครับ
เดินหน้าเดินหน้าติดเรียบร้อย
ติดแล้ว เดี๋ยวรอน้ำลง
ดินขึ้นกองแล้วนี่พี่
โอ้ยติด ติดติดโอ้โห
รอสัมผัสดีเลยพี่ ต่อเลย
นี่ได้อยู่ โอ้ติด ระวังติดตรงฟุตบาทนะเมื่อกี้พี่ติดไปนิดนึง
พี่ไม้ย้ายตัวลูกพี่หน่อย
ฮะ
ย้ายตัวลูกของพี่หน่อย
<laughs> โอ้โหเขาต้องการพื้นที่แล้วอ่ะโอ้โห
ไอ้ดูเราโอ้โหขับ สมจริงนะทุกคนนะ
เหลือๆนี่ นะล็อกได้เลยนะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้ ได้ละ
ได้แล้ว พี่มีที่จอดนะไม่ใช่อะไร <laughs> เดี๋ยวจอดนี่ก่อน
อ่า นะครับถอยเทถอยเท
ชึบโอเค เดี๋ยวไปประจำที่รถไถก่อนเดี๋ยว โอ้โหวันนี้จะว่ากินหมูก็ ไม่เชิงนะ
พี่ไม้ดันดินด่วนครับ
ครับผม
ดินเลยขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเกมพอดีแหละเกมเอาตัวลูกไปเก็บ ดันด่วนครับผมดันด่วนนะ
ไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าตัวลูกไว้ไหนเดี๋ยว ระหว่างรอพี่ไม้ดันดินนะผม
โอ้ติด
อ๋อครับ โอ้
โอ้ดันไม่ไปอ่ะตรงนี้ดันไม่ไปอ่ะ
ย
แล้วเขาจะทำอะไรเนาะ
เอาตัวลูกออกจอดไว้ด้านข้างนี่พี่
สรุปจะทำอะไรดี
ไม่ก็ระหว่างรอพี่ไม้ดันดินไง
อ๋อ
ผมเอาตัวลูกมาไว้ด้านข้างไงผมไปต่อลูกถ้าผมเอารถเอาตัวลูกเข้าไปจอดตรงนั้น
คือ
มันออกไม่ได้
เดี๋ยวพี่เคลียร์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
โอเคครับผม
อืม
กดตัวลูกไว้ตรงนี้นะทุกคนนะ
ถมนะทุกคนนะถมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิเกมน่าจะ กำลังจะถอยตัวแม่มาครับ
ใช่พี่พูดถูกต้อง
นี่ อ่ะเกมพอจะถอยเข้ามาได้ไหม
ได้ได้
มา เลยนี่เอ้ยนี่ตรงนี้หลุมอยู่นี่ตรงหัวรถไถพี่ทีมอยู่นี่ เดี๋ยวได้พี่เอารถไถออกก่อน
โอเคครับผม
จืบ โอ้โห
อ๋อ
<laughs> ไอ้โคตรเด้งอะ
<chuckles> รถโจทย์นะ
รถไถไม่มีโชคนะ <laughs>
รถโจทย์ โอเค โอเคครับผม
รถไถฟอร์ดเขาบอกว่ากินน้ำมันไม่รู้ว่าจริงไหม ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ฟอร์ดกินน้ำมัน
โอเคครับผม
นี่
ดันดินเลยพี่
ได้เลยบ่
ดันเลยครับ
จัดให้ครับผมจัดให้ นี่ ดันไปโลดนี่โอ้โหชนมาแล้วตึก เดี๋ยวพี่ไปดันมาจากฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยว
โอเคครับผม
<laughs>
อ๋อพี่เลี้ยวเข้าตรงนี้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเรา ใช่เดี๋ยว
เอาเลยพี่เอาเลย
เอา
อ๋อ
ไอ้ฟุตบาทตอนนี้มันยังไงเลย
เมื่อกี้พี่ติดโต๊ะมันใน
เฮ้ยทำไมมันลึกลงไปวะ ชิบหายแล้ว โอ้มันกินดินลงไปแล้วนี่ ชาบ เอาหน่อยครับผมเอาหน่อยโอเค ประมาณนี้แหละ พอละ ได้อยู่เนาะ
ได้พี่ได้
กี่นาทีดิ
เราไม่รู้เหมือนกันพี่ไอเครื่องไอ
โอ้โห
OBS ผมมันบั๊กค้างน่าจะ15 นาทีแล้วผม
เฮ้ยติดอะไรวะนี่ อะไรนี่
ทำอะไรเนาะ EP นี้
อะไรวะเนี่ย
คอนเทนต์คือเยอะแท้
ฮะ
คอนเสิร์ตคือเยอะแท้ EP นี้
อะไรรถไถแม่งยกตูดเฉยอะไรก็ไม่รู้ งง
<chuckles>
โอเคก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับ ถมดินนะ นี่ก็มาเล่นกับรถพ่วงใหม่ ก็ใครสนใจติดต่อได้นะครับผมล็อกกี้รอๆคันนี้นะคน ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมกับเสียเกมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ